ธนากรวงศ์อริยกุลเราเรียกกันว่าอาจารย์ต้อมครับจากสถาบันเสริมสวย GLAMMER Way ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตแบบผมผู้ชายครับก็คืออันดับแรกก็จะต้องทำสีก่อน 1 ก็คือการฟอกสีเป็น2ขั้นตอนนะครับมีสีสว่างกับสี ดักสีออกเป็น dark หน่อยนะครับออกประมาณเบอร์ 6 ข้างในประมาณเบอร์ 6 ข้างบนนี่ประมาณเบอร์ 9 หรือเบอร์ 10 นะครับขั้นตอนฟอกเนี่ยก็จะมี 2 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนฟอกก็คือ 1 เราต้องใช้ไฮโดรเจนประมาณ 9% ก่อน เพื่อที่จะเอาล้างสีข้างบนออกก่อนนะครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือใช้ 6% เพื่อที่จะเอาสี drop ลงไปอีกนิดนึงเพื่อไม่ให้สีช้ำนะครับไม่ให้ผมช้ำนะครับ ต่อไปก็ใส่สีข้างบนก่อนประมาณเบอร์ 901 นะครับเพื่อที่จะให้สีนี้เป็นสีหมอกนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็ออกประมาณเบอร์ 7 หรือเบอร์ 6 เพื่อให้ออกเป็น dark ออก หม่นๆนิดๆนะครับเพื่อให้มันดูเป็นสี2โทนนะครับมันดูเป็นมิติมากขึ้นนะครับ สูตร ในการทำสีนี้นะครับก็จะมีวิธีการทำนะครับ ค่อนข้างที่จะมี ยากนิดนึงก็คือ 1 ต้องใช้ โพดอกไซด์ 9 6 mix กันนะครับขั้นตอนที่1นะครับก็คือ แบ่งผมนะครับเป็นรูปตัว V คว่ำนะครับส่วนด้านหน้าเป็นแบ่งรูป V คว่ำนะครับส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะแบ่งเป็น รูปตัว U นะครับ เราจะมาเริ่มจาก รัศมีหน้าก่อนก็คือ 90 องศานะครับ แบ่ง 90 องศาทั้งกะโหลกศีรษะนะครับด้านหน้านะครับ โอเคครับเริ่มตัดกันเลยนะครับ ยก 90 องศานะครับ ตัดนะครับ เป็น point cutting นะครับปล่อยตัดได้ผมเบาผิวนะครับสับไปสับมาวิ่งนะครับ ช่อ 1เป็นไกด์ของช่อที่ 2 ไปเรื่อยนะครับ ครับ
And then after I sing something else over, first piece I play.
ตัดเรื่อยนะครับ หลักสูตรวิธีการตัดอย่างนี้นะครับ ทุกช่อนะครับก็จะผมก็จะเท่ากันนะครับพอตัดเสร็จแล้วอาจจะ cross check หน่อยนะครับนะฮะเท่ากันนะครับ cross check 90 องศานะครับเท่ากันนะครับ แล้วก็แบ่งผมนะครับเก็บ เอาช่อหนึ่งเหมือนกันช่อที่2ไปเรื่อยนะครับ ยก 90 องศานะครับ แล้วก็ตัด นะครับ อย่าลืมนะครับเป็นไกด์นะครับตัดไปเรื่อยนะครับ90องศา ครับ กับกะโหลกศีรษะนะครับ ยกตัดไปเรื่อยนะครับ10องศานะครับ องศานะครับ ยก90ไปเรื่อยนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็เก็บนะครับเอาเป็นไกด์หน่อยหนึ่งนะครับ พอตัดกรอบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตอนขั้นตอนหลังๆเนี่ยเราก็จะมาเก็บกรอบทีเพื่อให้ชัดเจนนะครับ ว่าเราจะแสกข้างไหน จะหวีไปตรงไหนนะครับเราก็ต้องถามนายแบบหรือถาม ลูกค้านะครับ ว่าอยากจะหวีไปด้านไหนนะครับ ครับยกตัด90องศาไปเรื่อยนะครับช่อ1มันใกล้ช่อ2ช่อ2มันใกล้ช่อ3ไปเรื่อยนะครับ90องศาเพื่อให้ปลายผมทิ้ว
Bailar.
ทรงตอนนี้ที่นิยมก็คือมันเป็นทรงผู้ชายที่คล้ายๆดาราชื่ออะไรนะนิชกุลอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขานิยมกันกับเกาหลีหน่อยนะครับ โอเคส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะยก90องศาเหมือนกันนะครับ90องศานะครับ 90องศากะโหลกศีรษะนะครับ ยกไปเรื่อยนะครับช่อ1มันใกล้ช่อ2นะครับ ยกตัดไปเรื่อยนะครับ ตัด ด้านขวายืนด้านซ้ายตัดด้านซ้ายยืนด้านขวานะครับเพื่อที่จะให้เห็น guideline อย่างที่โรงเรียนเราสอนโรงเรียนของ GLAMMER จะสอนนะครับก็คือ หลักสูตรอย่างนี้ก็คือนักเรียนทั่วไปนักเรียนที่เรียน GLAMMER ก็จะทราบนะครับเพื่ออะไรนะครับ เพื่อจะได้เห็น guideline นะครับ ตัดไปเลย90นะครับ การที่เราตัดเรามี2แบบถ้ายืนตัดอย่างนี้ก็ได้ โอเคนะครับยืนตัดอย่างนี้90องศานะครับ ก็ได้ หรือยืนตัด ลักษณะ มันได้หลายแบบนะครับแต่จริงๆแล้วองศาเราไม่เพี้ยน ก็จะตัดได้หมดนะครับบางอาจารย์ท่านอื่นอาจจะสอน หงายมืออย่างนี้นะครับ หงายมือตัด บางอาจารย์ท่านอื่นอาจจะสอน คว่ำมือตัดนักเรียนก็อย่าไปงงนะครับเพราะวิธีการตัดองศาเนี่ยมันก็ไม่ได้เพี้ยนไม่ได้อะไรนะครับ โอเคครับ ยืนตัดไปเรื่อยนะครับจนถึงจบจนถึงหลังใบหูเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ แบ่งไปเรื่อยนะครับ การจับเนี่ยถ้าเราจะทำให้งานเราเนี้ยบขึ้นเราอาจจะจับบางหน่อยถ้าเกิดสมมุติว่างานเรา ผมหนาหน่อยเราก็จับ ให้มันบางๆหน่อยเพื่อให้ละเอียดหน่อยแต่ถ้าผมบางแล้วเนี่ยเราก็จับหนาได้เลย นะครับ ครับนะปลายผมก็จะพิ้วมันก็กระดกนะครับเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ค่อยมาแต่งกรอบอย่างเงี้ยที่หลังนะครับโอเค ส่วนตัดด้านนี้เสร็จแล้วด้านนี้ยังไม่ตัดนะครับก็จะยืนตัดนะครับ เหมือนเดิมนะครับยก90องศาไปเรื่อยนะครับ ยกตัดไปเรื่อยนะครับ แต่ถ้าอาจารย์ชำนาญแล้วเนี่ยอาจารย์องศาก็จะแม่นหน่อยก็จะยกตรงเลยนะครับ90องศาถ้าคนยังไม่ชำนาญก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวอีกหน่อยก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วการทำงานช้าหรืองานเร็วเนี่ยไม่สำคัญนะครับอยู่ที่งานของเราออกมาแล้วเนี่ยจบออกมาเนี่ยสวยหรือไม่สวยนะครับ โอเคนะครับพอเราได้องศากรอบองศาแล้วเนี่ย ด้านล่างด้านข้างด้านบน ก็จะเริ่มตัดด้านบนนะครับด้านบนเราก็จะยกองศาเหลี่ยม นะครับ ลงเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมนะครับด้านบนนี้ก็เหลี่ยมด้านล่างนี้ก็เหลี่ยมเหลี่ยมนะครับโอเค มาตัดด้านหน้าก่อนนะครับ แบ่งเป็นช่อนำกลางก่อนเพื่อที่จะ เป็นแนวทาง นะครับถ้าเรายกมาตัดตรงนี้เลยตัดตรงนั้นเลยมั่วๆเลยมันก็ไม่มีหลักสูตรก็คือ1เป็นลักษณะการตัดฟรีสไตล์ ก็ไม่มีถูกแต่ข้อสำคัญสองข้างมันก็จะเท่ากันถ้าเรายกช่อกลางก่อนเนี่ย ผมก็จะเป็น guideline ไปช่อต่อช่อนะครับยก90องศาเหมือนกันนะครับ องศาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนองศาลักษณะเชิดนี้เราก็รักษาเนื้อผมด้านหน้าไว้แต่ลักษณะนี้เราจะเอาเนื้อผมออกเยอะแล้วก็ยก เป็นเหลี่ยมองศาเหลี่ยมไปเลยนะครับ ครับองศาเหลี่ยมนะครับ ยกช่อนำกลางนะครับ ยก90เลยนะครับ90เป็นเหลี่ยมยกขึ้นมาแล้วก็ตัด ครับ ครับ ช่อหนึ่งมันใช้ช่อสองพอตัดได้ช่อนำกลางแล้วก็ยกตัด ช่อที่สองตัดนะครับเห็นไหมจะเห็นไกด์ตัดไปแล้วก็จะเป็นไกด์ช่อต่อไปนะครับ เพราะผมนายแบบของเราเนี่ยค่อนข้างข้างบนเนี่ยค่อนข้างฟูเราก็จะเอาเนื้อผมออกเยอะหน่อย เพื่อให้มัน เนื้อผมออกลงเพื่อให้หัวไม่โตนะฮะ มากขึ้นนะครับ ยก90องศา ครับ เห็นไหมฮะยกทุกช่อเลย90ไอ้ช่อไหนที่ตัดไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไร ครับ พอตัดด้านรัศมีด้านซ้ายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตัดด้านขวา นะครับด้านขวา ก็ยก ตัดนะฮะ90เลย ด้านล่างจะสั้นกว่าก็ยกขึ้นมาไม่เจอไหมฮะ พอตัดเสร็จแล้วก็อาจจะ cross check ก็คือการ เช็คผมที่ให้มันเท่ากันพอเรารู้สึกว่าข้างไหนไม่เท่าข้างนี้ไม่เท่าใช่ไหมฮะเนี่ย90องศาจริงๆแล้วมันต้องเท่ากันหมดแต่นี่มันมี เราก็ตัดใหม่ นะครับจริงๆการตัดผมเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็คืออยู่ที่ความละเอียดของเรานะครับเริ่มใหม่ให้มันเท่ากัน90องศา ตัดเป็น point cutting หรือฟันปลานะครับตัด แต่งผมไปเรื่อยนะครับ เราจะ จริงๆแล้วถ้าเราคีบมาเสร็จปุ๊บแล้วองศาเราไม่แม่นเราคีบเสร็จถ้าคนเก่งแล้วเนี่ยคีบเสร็จแล้วก็ปล่อยลงมาหย่อนลงมาก็ได้แต่เราคีบไปแล้ว แต่วิดีโอก็จะไม่เห็นนะครับเราก็ต้องยกให้เห็นชัดเจนว่า90องศาจริงๆ ครับเนี่ยยกตัด90องศา พอตัดเสร็จแล้วก็จะมาคอร์สอีกทีหนึ่ง ครับ ส่วนด้านหน้าก็เสร็จแล้วเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาเป่าแห้งๆแล้วก็มาตัดมาทำ texture นะครับ ทางเรียนเราจะมี3ขั้นตอนก็คือยกองศา4ขั้นตอนก็คือยกองศาแล้วก็ เป่าให้แห้งแล้วก็ตัดเป็น texture แล้วก็มา setting นะครับต่อไปก็จะตัดด้านหลังนะครับ <coughs> ตัดด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นองศาเหลี่ยมเหมือนกันแต่ปกติองศาเหลี่ยมมันก็อยู่อย่างบนๆนี่ใช่ไหมแต่จะยกมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ลักษณะคุมมานะครับ คุมผม ครับ โอเค เราก็จะหาช่อนำกลางก่อน นะครับช่อนำกลางนะครับ ช่อนำกลางก็คือช่อที่เหมือนกับเสาเอกที่บ้านเราเวลาเราทำบ้านเราก็ต้องมีเสาขึ้นมาเพื่อให้ตั้งขึ้น เพื่อเรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนนะครับเนี่ยนะครับ90 องศานะครับ